โพสต์ล่าสุดเจ เจตริน เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่กำลังโด่งดังและได้รับความสนใจจากเหล่าบรรดา นักข่าวเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าพากันเข้าคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมาก กับเรื่องราวของดารานักร้องคนดังเจ เจตริน และปิ่นเก็จมณีนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาโลกออนไลน์แห่ตามหาความจริงกันยกใหญ่หลังเพจเล็กซี่กัดโบกัดแชร์ได้ออกมาโพสต์ระบุว่า เดี๋ยวคงเป็นข่าวหน้าหนึ่งทุกสำนักนี้วงในสุดๆ คู่รักดาราดังเซ็นใบหย่าแล้ว เอาเป็นว่าเราเคารพกันตัดสินใจ แต่วงการบันเทิงเรื่องรักๆเลิกๆใครก็อยากรู้ ไม่ตอบหลังไมค์นะ และเป็นการเลิกที่ไม่ดี มีการทะเลาะกันพร้อมยืนยันไม่ได้มีเรื่องของมือที่3แต่อย่างใดค่ะ ทางด้านเพจจับโป๊ะดาราออกมาปล่อยข้อมูลเพิ่มเติมโดยระบุว่าหย่าไม่ได้นานเขาพาเมียเด็กไปเปิดตัว เสียใจ เจ็บมาก ล่าสุด ตัวมารดาโทรศัพท์บ้านมาหาเดียนว่า กรี๊ด เขาพากันไปออกงานแล้วล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้ชาวโซเชียลแห่คอมเมนต์กันรัวๆค่ะ ใบขนาดนี้พร้อมทั้งงานเข้าพุ่งเป้าไปที่พ่อแรปยุค 90 เจ เจตริน หลายคนก็ยังถามด้วยความช็อกว่าใช่หรอ ซึ่งเมื่อไปส่อง IG ของปิ่นเกตมณีภาพล่าสุดโพสต์เป็นอาหารโดยมีคำจำกัดความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวอีกด้วย ซึ่งเจสามีได้เข้าคอมเมนต์ด้วยว่า แต่งหน้าตามเหมือน What the hell นะปิ่นภรรยาก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าใช่ มีแต่เนื้อขณะที่คอมเมนต์รัวๆ บอกว่าเมนูนี้น่ากินมากค่ะ พาไปกินหน่อย แต่อย่างไรก็ตามปิ่นก็ยังได้โพสต์คลิปและลงภาพสตอรี่โชว์รอยสักพร้อมกับคำว่า Save Love พร้อมติดแฮชแท็กว่า Save Love หรือรักตัวเองนั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดแอบไปส่อง IG ของเจ เจตริน โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพสตอรี่แชร์ภาพลูกชาย